คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีครับ รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ของวิทยุจุฬาวันนี้ ผมอาจารย์นิพิฏฐ์ วงษ์ปัญญา จากคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจจะพูดถึงหัวข้อเรื่องเศรษฐกิจไทย ปี สองห้าหกหก เศรษฐกิจไทยหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ปี สองห้าหกหก นะครับ จะเป็นก้าวแรกของเศรษฐกิจไทยหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเล่าครับ ปูพื้นถึงเศรษฐกิจไทยที่ผ่านมา เพื่อเห็นภาพของเศรษฐกิจก่อนที่เราจะมาถึงวันนี้นะครับ เดือนธันวาคมปี สองห้าหกสอง ฮะ เกิดเชื้อ ไวรัส สิบเก้า ขึ้นนะครับ นะ ฮะ ทำให้ นะครับ โลกของเรานะครับ รวมถึงประเทศไทยเนี่ยต้องมีการรักษาระยะห่างครับ และมีการล็อกดาวน์เพื่อป้องกันการ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสครับ ส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะหยุดชะงักครับ ทำให้ปี สองห้าหกสาม นะครับ เศรษฐกิจของหลายๆประเทศนะรวมถึงประเทศไทยทรุดหนัก นะฮะ การเติบโตทั้งปีนะครับของปี สองห้าหกสาม เศรษฐกิจไทยเราติดลบถึง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาในปี สองห้าหกสี่ นะครับ จากมาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจและการระดมฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งเป็นทางออกของวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ ทำให้เศรษฐกิจโลกค่อยๆฟื้นตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ทั้งกลุ่มเศรษฐกิจหลัก กลุ่มประเทศเกิดใหม่ และกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา ตามการปรับตัวดีขึ้นของอุปสงค์ภายในประเทศและการส่งออกครับ ส่งผลให้ในปี สองห้าหกสี่ นะครับ เศรษฐกิจไทยปรับตัวดีขึ้น โดยขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดห้า ครับ ปีนี้ปี สองห้าหกห้า นะครับ ปัญหาโควิด สิบเก้า ทุเลาลงมาก หากข้อมูลจากสภาพัฒน์ก็ชี้ว่าการอุปโภคบริโภคครับ ภาคเอกชน การลงทุนภาคเอกชน และการส่งออก บริการและการท่องเที่ยวนั้นนะครับ เร่งตัวขึ้นใน สาม ไตรมาสแรก เศรษฐกิจไทยเริ่มขยายตัวดีขึ้นเป็นลำดับครับ ไตรมาสแรกเศรษฐกิจไทยโต สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไตรมาสที่สอง โต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้นะครับ และไตรมาสที่สาม โต สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมๆเนี่ย เก้า เดือนแรกปีนี้ครับ เศรษฐกิจไทยโต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งปีครับของปี หกห้า หรือปีนี้นะฮะ ก็น่าจะโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ อาจจะ สามจุด สี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ปัญหาใหญ่ของปีนี้นะครับ ก็คือเงินเฟ้อที่สูงขึ้นครับ เงินเฟ้อของประเทศต่างๆ อยู่ในระดับสูง เนื่องจากความต้องการซื้อเพิ่มมากขึ้นครับ ภายหลังเศรษฐกิจโลกเริ่มทยอยฟื้นตัว ในขณะที่สินค้าและบริการ ฮะ นะครับ และบริการครับผลิตมาได้ไม่เพียงพอกับความต้องการ และต้นทุนการผลิตแพงขึ้นจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ ในตลาดโลกที่สูงขึ้นเช่นน้ำมันดิบนะครับก๊าซธรรมชาติ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพลังงานของหลายประเทศ นอกจากนี้ยังมีปัญหาข้อจำกัดด้านอุปทาน นะครับหรือที่เรียกว่า supply chain disruption ครับ ซึ่งส่งผลให้ต้นทุนการผลิตที่แพงขึ้น อัตราเงินเฟ้อของ ประเทศต่างๆครับยังคงอยู่ในระดับสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศสหรัฐและยูโรโซนครับไตรมาสสามปี นี้นะฮะสองห้าหกห้าเงินเฟ้อของสหรัฐอยู่ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ ยูโรโซนเนี่ยเงินเฟ้อนะครับ ไตรมาสที่สามของปีนี้นะฮะอยู่ที่ระดับ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งก็อยู่ในระดับที่สูงมากนะครับดังนั้นธนาคารกลางครับจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่อง นะเพื่อสกัดกั้นไม่ให้เงินเฟ้อสูงมากเกินไป อัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ครับมาตั้งแต่ปีหกสามทั้งปีนะครับหกสี่ทั้งปี แต่ปีหกห้านะฮะ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐถูกปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างเร็วและแรง ครับไตรมาสสามปีนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐ โดดมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเกือบ เกือบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะสองปีที่ผ่านมานะครับพอต้นปีนี้ก็เริ่มขยับนะฮะขยับเพิ่มครับอย่างเร็วและแรงเลยนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของยูโรโซนเนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ปีหกสอง ฮะเพิ่งมาขึ้นเป็นครั้งแรกคือไตรมาสที่สามของปีหกห้านะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะเห็นว่ายุโรปเนี่ยแก้ปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยช้ากว่าสหรัฐอเมริกานะครับทั้งเงินเฟ้อที่ยุโรปเนี่ยที่ยูโรโซนเนี่ยก็ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับ มากกว่าของสหรัฐนะครับ ส่งผลให้นะครับการปรับขึ้นของอัตรา ดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้เศรษฐกิจ ประเทศอุตสาหกรรมหลักนะครับเช่นสหรัฐยูโรโซนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะฮะมีทิศทางชะลอลงนะครับในขณะที่ประเทศเกิดใหม่และกำลังพัฒนาขยายตัวเร่งขึ้นตามการส่งออกและฐานการขยายตัวที่ต่ำในไตรมาสเดียวกันของปีหน้า เศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มที่จะเผชิญกับความเสี่ยง อันเนื่องมาจากการปรับตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งส่งผลต่อความตึงตัวในตลาดการเงินโลกนอกจากนี้ยังมีประเด็นความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงยืดเยื้อแนวโน้มการฟื้นตัวที่ช้าลงของเศรษฐกิจจีน เนื่องจากปัญหาโควิดที่กลับมาระบาดครับและปัญหาหนี้สินในภาคอสังหาริมทรัพย์ นะครับสำหรับเศรษฐกิจไทยเราในปีสองห้าหกห้า สถานการณ์แรงงานในประเทศเนี่ยฟื้นตัวกลับมาใกล้เคียงกับช่วงก่อนการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในสิ้นไตรมาสสามของปีหกสองนะฮะ คือก่อนก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยฮะในช่วงไตรมาสสามของปีหกสองโควิดเกิดขึ้นตอนธันวาถูกไหมฮะ ปีหกสองฮะตอนช่วงตอนนั้นก่อน ฮะก่อนธันวาหกสองเนี่ยเรามีแรงงานอยู่สี่สิบล้านคนนะครับ คือตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจไทยตอนนี้ก็จำนวนแรงงานนี่กลับมาเท่าเดิมนะครับก็คือสี่สิบล้านคนนะครับ ทางด้านการคลังนะครับการเบิกจ่ายเงินกู้ครับภายใต้พรบกู้เงินโควิด สิบเก้า นะครับในปีหกสาม หกสี่ซึ่งเรา ทำการกู้เงินมาเพื่อช่วยเหลือเยียวยา วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับก็เป็นวงเงิน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับก็มีการเบิกจ่ายไปแล้วถึงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้ง ครับ ทั้งปีรวมทั้งปีงบประมาณ ปีหกห้าปีนี้นะครับรัฐขาดดุลงบประมาณ ห้าจุดเก้าห้า แสนล้านบาทนะครับและมีการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลครับทำให้รัฐเกินดุล เงินสดหลังกู้เงินเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับฐานะเงินคงคลังณสิ้นเดือนกันยายน นะครับปีหกห้าปีนี้นะครับก็มีจำนวน หกจุดสองห้า แสนล้านบาทนะครับหนี้สาธารณะคงค้างสิ้นเดือนกันยาอยู่ที่ สิบจุดสาม ล้านล้านบาทครับก็คิดเป็น หกสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับจะเห็นว่า หนี้สาธารณะตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแต่ซึ่ง เราได้ขยายกรอบเพดานนะครับหนี้สาธารณะให้ ให้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะครับ ด้านการเงินครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับต่ำที่สุดนะครับเท่าที่ เท่าที่เคยมีมานะครับ นะครับ นะครับเท่าที่เคยมีมาครับก็อยู่ที่ระดับ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปี หกสาม ทั้งปีนะครับปีหกสี่ทั้งปีนะครับและสองไตรมาสแรกของปีนี้นั้นจะเห็นว่าดอกอัตราดอกเบี้ยนโยบายเราอยู่ในระดับต่ำเพื่อเพื่อที่จะ นะฮะ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วง ในช่วงวิกฤตนะครับโควิดนะครับ และนะครับ สองไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในไตรมาสที่สามครับปี ปีนี้นะฮะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทางคณะกรรมการนโยบายการเงินก็ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับตามการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว และบริการภาคเอกชน ในขณะที่เงินเฟ้อของไทยยังทรงตัวในระดับสูงครับจากการส่งผ่านต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นเงินเฟ้อของไทยเนี่ยฮะเพิ่มขึ้นจากต้นปีหกห้านะฮะมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาอยู่ที่จุดน่าจะสูงสุดในไตรมาสที่สามนะครับ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับและมีแนวโน้มลดลงเดือนกันยาและเดือนตุลาที่ผ่านมาก็อยู่ที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ หกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ นะฮะทั้งปีก็อาจจะคาดน่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆ นะครับตามรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ ที่ประชุมของนะฮะธนาคารกลางนะครับ นะฮะ ทั่วโลกนะครับก็ได้ประเมินว่าเงินเฟ้อน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับ นะฮะ เงินเฟ้อ นะของไทยเนี่ยฮะจุดสูงสุดนะก็อยู่ที่ไตรมาสที่สามนะครับ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยลดลงมาตามลำดับนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะนะครับ นะฮะ ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยนะครับชี้ว่าเดือนตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมเนี่ย ถ้าเทียบกับต้นปีที่ผ่านมานะครับการปรับขึ้นของราคาสินค้านะฮะ ลดลงอย่างมากนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงต้นปีหมายความว่าการกระจายตัวของการปรับขึ้นของสินค้านะครับลดลงอย่างอย่างชัดเจนนะครับ ในช่วงเดือนตุลาครับ กันยาตุลานะครับพฤศจิกาแต่ก่อนหน้านี้ครับต้นปีเนี่ยนะฮะการกระจายตัวของการปรับนะปรับขึ้นของสินค้านี่มีค่อนข้างสูงนะครับ นะฮะ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ เงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็อ่อนค่าลงในไตรมาสที่สามครับปีหกห้าเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่สอง บาทนะครับซึ่งก็ สอดคล้องครับกับทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินที่มีความเข้มงวดมากขึ้นครับของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งทำให้มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องครับของค่า เงินดอลลาร์นะครับ บัญชีเดินสะพัดนะฮะตั้งแต่ปีหกสี่เป็นต้นมานะฮะประเทศไทยเรานี่ขาดดุลครับขาดดุลบัญชีเดินสะพัดจริงๆหลังวิกฤตต้มยำกุ้งนี่เราเกินดุลมาตลอดนะครับเกินดุลมาตลอดนะฮะ นะฮะก็จริงๆช่วงก่อนโควิดเนี่ยส่งผลให้เงินบาทเราแข็งค่าขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ฮะแต่พอ พบกับเผชิญกับวิกฤตโควิดนะครับก็เราก็ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดนะฮะเนื่องจากการท่องเที่ยวลดลงนะครับการส่งออกน้อยลงนะครับทำให้บัญชีเดินสะพัดเนี่ยขาดดุลฮะตั้งแต่ปีหกสี่เป็นต้นมาครับ อ่านะครับก็ นะฮะส่งผลให้นะครับ เงินทุนสำรองระหว่างประเทศลดลงนะครับ จะเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับปีหกสองก่อนโควิดเนี่ยเราอยู่ที่สี่สิบล้านคนนะครับ ปีหกห้าเนี่ย ทั้งปีเนี่ยก็คาดว่าอาจจะอยู่ที่ระดับนะครับสิบสองล้านคนนะครับซึ่ง เดือนประมาณเดือนตุลานะฮะเราก็ผ่านสิบล้านคนมานะครับจำนวนนักท่องเที่ยวก็ตอนนี้มาอยู่ที่สิบ สิบสองล้านคนก็หนึ่งในสี่ครับหนึ่งในสี่นั้นจะเห็นว่า มันก็เป็น เหตุผลหนึ่งนะครับที่ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปีหกสี่นะครับก็เราก็ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับ ปีสองห้าหกหกนี้นะครับก็จะเป็นปีแรกที่ปัญหาวิกฤตโควิดได้บรรเทาลงมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันฮะก็มีข้อจำกัด และความเสี่ยงจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ได้คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะโตแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำมากที่สุดในประวัติการนะครับถ้าไม่นับ ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับเศรษฐกิจสหรัฐและยูโรโซนเนี่ย ก็คาดว่าจะมีการเติบโตเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะสหรัฐนี่โตแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและยุโรปเนี่ยโต ศูนย์ ยูโรโซนเนี่ยโต ศูนย์จุดสาม สหรัฐนะครับโต ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยูโรนี่โตน้อยกว่านะครับโต ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เศรษฐกิจจีนเนี่ยครับชะลอตัวเหลือแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ นะ เศรษฐกิจไทยครับยัง คงต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักในปีหน้าซึ่งการท่องเที่ยวก็เป็นตัวที่ drive นะครับ การเติบโตหรือ จี ดี พี นะฮะของประเทศไทยเราเป็นหลักนะครับมา มานานนะครับปีหน้าก็ยังคงเป็น เป็นตัวหลักอยู่นะครับนะยังคงพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักอยู่ในปีหน้านะครับ นะฮะคือถ้าเรามามองดูนะครับมีปีหน้านะครับในปีสองห้าหกหกนะฮะ มีปัจจัยสนับสนุนอะไรบ้างนะครับมีปัจจัย ข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างครับในปีหน้านะครับ สำหรับปีหน้านะฮะปัจจัยสนับสนุนก็คือการฟื้นตัวของการของภาคการท่องเที่ยวนะครับ การผ่อนปรนมาตรการการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับโดยยกเลิกมาตรการ Thailand Pass ซึ่งยกเลิกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีนี้นะครับการเปิดด่านชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านครับ รวมถึงการเริ่มผ่อนคลายมาตรการควบคุมการเดินทางของ ประเทศต่างๆส่งผลให้ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราดู การจำนวนนะฮะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาในบ้านเรานะครับในช่วงก่อนโควิดเนี่ยครับหกหนึ่ง หกสองเนี่ยอยู่ที่ระดับ สามสิบแปด สามสิบเก้า เกือบเกือบสี่สิบล้านคนนะครับแล้วก็ drop ลงมาเหลือ หกจุดเจ็ด ล้านคนในช่วงปีหกสามครับหกสี่เนี่ย จะเห็นว่าไม่ถึงล้านคนนะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ศูนย์จุดสี่สาม ล้านคนนะครับ แล้วปีหกห้าคือปีนี้นะฮะก็ขึ้นมานะครับก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่เกือบเกือบสิบสองล้านคน ฮะหรืออาจจะประมาณสิบสองล้านคนนะครับแต่ปีหน้าเนี่ยฮะปีหกหกเนี่ยเราคาดการณ์ว่า น่าจะนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะ อยู่ที่ระดับ ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคนนะครับ นอกจากนี้นะฮะยังมี ปัจจัยสนับสนุนด้านอื่นนะฮะก็คือการขยายตัวของการลงทุนนะครับทั้งการลงทุนภาคเอกชนและภาครัฐ การลงทุนภาคเอกชนเนี่ยมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องนะครับ ตามยอดการขอรับการส่งเสริมการลงทุนที่เพิ่มสูงขึ้นครับสอดคล้องกับการขยายพื้นที่และการเช่าพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมครับ การลงทุนของภาครัฐก็มีแนวโน้มขยายตัวตามกรอบงบลงทุนของรัฐบาลและความคืบหน้าของโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของรัฐวิสาหกิจนะครับ ปัจจัยสนับสนุนนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการบริโภคภายในประเทศครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ นะฮะและพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยครับมีแนวโน้มฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติมากขึ้นในปีหน้านะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาด โควิด สิบเก้า เนี่ยผ่อนคลายลงมากนะครับส่งผลให้ความเชื่อมั่น ผู้บริโภคเนี่ยฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับตลาดแรงงานที่ปรับตัวดีขึ้นอย่างที่ผมได้ นำเรียนไปแล้วนะครับ พูดถึงดัชนีการบริโภคภาคเอกชนนะครับ ยอดขายพาหนะและดัชนีการค้าปลีกนะจะเห็นว่าปรับตัวดีขึ้นตั้งแต่ quarter ที่สามนะครับปีหกสี่นะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาจนถึง quarter หนึ่งปี นี้ quarter สามปีนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค นะฮะก็ตั้งแต่ เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะฮะก็ ค่อยๆมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อัตราการว่างงานก็ต่ำลงนะครับ จากปี quarter สามนะครับปีหกสี่อยู่ที่ประมาณ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการว่างงานก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ quarter สามของปีนี้เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ครับยังมี เรื่องของการขยายตัวในเกณฑ์ดีของภาคการเกษตรครับการขยายตัวในเกณฑ์ดีของภาคเกษตรตามแนวโน้มการขยายตัวของผลผลิตของการของเกษตรนะครับ โดยมีปัจจัยสนับสนุนก็คือที่สำคัญก็คือปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการเพาะปลูกนะฮะ ถ้าเราดูดัชนีสินค้าเกษตรครับดัชนีรายได้เกษตรกรเนี่ยก็มีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับในปี ก็ตั้งแต่ ต้นปีนะฮะหรือว่าปลายปลายปีที่แล้วนะฮะ ดัชนีราคาสินค้าเกษตรกับดัชนีรายได้เกษตรกรก็สูงขึ้นนะครับ ในส่วนข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยงในปีหน้านะฮะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเรื่องหลักๆเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงครับจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะฮะ ความผันผวนของตลาดเงินและตลาดทุนและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ เศรษฐกิจโลกครับมีแนวโน้มชะลอตัวลงครับท่ามกลางการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารสำคัญอย่างต่อเนื่องซึ่งต่อเนื่องมาจากปีนี้นั่นเองนะครับปีนี้ก็มี ทิศทางว่านะฮะเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงครับปีหน้าก็ต่อเนื่องมานะครับ ขณะเดียวกันนะครับทิศทางการดำเนินนโยบายการเงินครับ ที่เริ่มแตกต่างกันระหว่างเศรษฐกิจหลักและเศรษฐกิจอื่นครับก็อาจจะก่อให้เกิดความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนและตลาดแลกเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับมี มีแนวโน้มการชะลอตัวลงชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาครับยูโรโซนสหราชอาณาจักร ออสเตรเลียและญี่ปุ่นนะครับ นะฮะทั้งสหรัฐอเมริกาครับยูโรโซนสหราชอาณาจักรออสเตรเลียญี่ปุ่นโตไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โต นะฮะโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกายูโรโซนกับสหราชอาณาจักรเนี่ยโตไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับออสเตรเลียประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ธนาคารกลางของประเทศเศรษฐกิจหลักก็ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทั้งทั้งปีนะหกสาม หกสี่นะฮะประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขยับขึ้น อย่างมีนัยสำคัญนัยสำคัญนะครับ นะฮะ นอกจากนี้นะฮะก็มีปัญหาเรื่องของความยืดเยื้อของ ความขัดแย้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะระหว่างรัสเซียและยูเครนครับที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพลังงานของหลายประเทศในภูมิภาคยุโรปโดยเฉพาะประเทศที่พึ่งพิงการนำเข้าพลังงาน จากรัสเซียในส่วนในสัดส่วนที่สูงครับประกอบกับ ปัญหาระหว่างสหรัฐและจีนโดยเฉพาะกรณีของไต้หวันนะครับที่อาจนำไปสู่มาตรการ กีดกันทางการค้าและการลงทุนที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับซึ่งก็ส่งผลกระทบซ้ำเติมต่อปัญหาห่วงโซ่การผลิตนะครับ นอกจากนี้ยังมี ข้อจำกัดในเรื่องของแนวโน้มการฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดของเศรษฐกิจจีนนะครับจากการกลับมาระบาด ของ โควิด สิบเก้า ครับซึ่งมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจีนเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ปัญหาหนี้สินในภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ real จี ดี พี growth นะครับของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าในช่วงก่อนหน้านะครับ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจีนเนี่ย ในปี หกสอง ถ้าเราให้เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับก็ หกสอง หกสาม หกสี่เนี่ยก็ประมาณเกือบหนึ่งร้อยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ปี หกห้าเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจีนเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนฮะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ นะฮะ ในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีข้อจำกัดนะฮะแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงครับก็ภาระหนี้สินครัวเรือนและภาคธุรกิจนะฮะที่อยู่ในระดับ สูงนะครับท่ามกลางแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของภาระดอกเบี้ยนะครับ สถานะทางการเงินของครัวเรือนในปีหน้าและภาคธุรกิจนะฮะ ในปีหน้ายังคงเปราะบางนะครับและได้รับผลกระทบที่รุนแรงจากการปรับขึ้นของระดับดอกเบี้ย นะฮะขณะที่การจ้างงานในบางสาขาเนี่ยยังยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะครับ สัดส่วนนะครับหนี้เสีย เอ็น พี แอล ครับต่อสินเชื่อทั้งหมดของ เอส เอ็ม อี นะฮะ ในปี หกสอง นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ นะฮะ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ปี หกสาม ฮะก็เริ่มสูงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือหนี้เสียนะครับ non performing loan นะครับต่อสินเชื่อของ เอส เอ็ม อี ทั้งหมดนะครับในส่วนของ special mention loan นะครับหมายถึงหนี้ค้างชำระระหว่าง หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ จะเห็นว่าขึ้น มีสัดส่วน หนี้นะฮะ เอส เอ็ม แอล นะครับตอนนี้ทั้งหมดค่อนข้างสูงเลยนะฮะจากปี หกสามเนี่ยฮะหกสอง หกสองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและปีหกสามเนี่ยโดดมาอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในระดับสูงนะครับ เอส เอ็ม แอล ต่อ สินเชื่อทั้งหมดนะครับของ เอส เอ็ม อี นะฮะตอนนี้อยู่ที่ระดับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนี้ครัวเรือนของไทยอยู่ที่ อ่านะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีหกสี่ฮะ quarter แรกนะครับและค่อยๆลดลงมานะครับตอนนี้เนี่ย กลางปีนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ลงมาอยู่ที่นะครับ อยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อยๆลงมาแต่ก็ยังอยู่ในระดับสูงก็ยังอยู่ในระดับที่น่ากังวลนะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ ในปีหน้านะครับ นะฮะแม้ว่านะครับจะมีแรงกดดันนะครับจากการชะลอตัวลง ของเศรษฐกิจโลกนะครับแต่การส่งออกนะครับจากรายงานของสภาพัฒน์นะครับก็จะเห็นว่าการส่งออกโดยรวมเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นบวกนะครับโดยมีการเติบโตไม่สูงมากนะครับไม่สูงมากนักนะฮะ ที่ประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับก็จะมีนักท่องเที่ยวประมาณ สองจุดสาม ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคนนะครับซึ่งก็จะเป็น ครึ่งหนึ่งของจำนวนก่อน วิกฤตโควิดนะครับ นะฮะตามความต้องการของนักท่องเที่ยวนะครับภายหลัง เปิดให้มีการเดินทางระหว่างประเทศมากขึ้นนะครับ โดยคาดว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาในบ้านเราครับก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากเอเชียและภูมิภาคอาเซียนเป็นส่วนใหญ่ เงินเฟ้อทั่วไปนะครับก็คาดว่าจะลดลงนะฮะในปีหน้าและคาดว่าจะกลับ เริ่มเข้าสู่กรอบเป้าหมายนโยบายการเงินนะครับในไตรมาสที่สามของปีหน้าก็อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บัญชีเดินสะพัดครับก็คาดว่าจะกลับมาเกินดุลนะครับแต่ก็ไม่มากนักนะครับก็ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่ง นะฮะ ก็ส่งผลให้เงินบาทนะครับก็มีแนวโน้มแข็งค่ามากขึ้นนะครับก็แต่เป็นการแข็งค่ามากขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้แข็งค่ามากขึ้นจากตอนนี้เท่าไหร่นะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าบาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยนโยบายครับก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นไปเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ครับในปลายปีหน้านะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ การขยายตัวทางเศรษฐกิจในระยะยาวอย่างมีเสถียรภาพนะครับ นะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับความผันผวนนะครับของเงินทุนนะฮะก็อาจจะมีผลกระทบนะฮะต่อการปรับตัวของค่าเงินบาทในระยะสั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ในปีหน้านี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คาดกันว่าหลายๆสำนักก็คาดกันว่านะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะมีการเติบโตอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ